เจอกันตั้งแต่ รายการไกลๆ ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว
ครับพี่
เสมาเพชรไฟต์นี้สำคัญมากเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับความพร้อมตอนนี้โอ้โหร่างกายดีมากเลย
ก็ ดีขึ้นตามลำดับครับครับเหลือแค่ประคองไม่ให้มันเจ็บแค่นั้นแหละครับ
ก็คือ save ร่างกายให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะเนาะ ตอนนี้กังวล ความกังวลในใจมีอะไรไหมครับ
ก็ อย่าเจ็บอย่าป่วยก็พอ <laughs> ครับ
แค่นี้อะเนาะเพราะในเรื่องการเตรียมตัวเราก็พร้อมอยู่แล้ว
ครับครับเพราะว่าเตรียมตัวมานานอยู่ครับไฟต์นี้ครับ
ครั้งก่อนที่เราโดนนับจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนั้นก็ มันเป็นจังหวะของเขาด้วยครับเราถีบวืดแล้วเป็นจังหวะที่เขา ก้าว
ก้าวสืบมาพอดี
มาต่อยเพราะว่าเขาต่อยหมัดเร็วแม่นอยู่แล้ว
พอเราทีบหลุดปุ๊บจังหวะเขาพอดีเลยปักเข้าไป
ใช่ครับครับ
สมมุติว่าเกมที่จะเจอกันวันที่26เนี่ย
ครับ
จังหวะแบบนี้เนี่ยมีโอกาสพลาดไหมเพราะเราเคยพลาดมาแล้ว
ก็จะ ระมัดระวังกว่าเดิมครับเราก็ต้อง ถ้าเรามีประสบการณ์มันเป็นไฟต์แรกด้วยมันตื่นเต้นจังหวะแล้วก็อะไรมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ครับ
ไฟต์ที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกใน ONE Championship เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ความตื่นเต้นมีแน่นอนเนาะ
ครับ
แต่ว่าด้วยสไตล์เราก็ศอกคมศอกแรงอยู่แล้วเขาก็หมัดหนัก
ครับ
จังหวะพลาดทั้งคู่ก็มีอยู่แล้วเนาะ
มีครับ
อยู่ที่ว่าวันนั้นใครจะเขาเรียกว่าใครจะคุมความได้เปรียบแล้วก็ใครจะพกดวงขึ้นไป
ใช่ครับ ครับ
ประมาณนั้น
อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันครับครับ
เนาะ คิดว่าจังหวะจะเป็นของเราไหม
ก็ต้องดูเกมบนเวทีนะครับเราก็ต้องสร้างจังหวะ
ไฟต์นี้เนี่ยนอกจากการซ้อมแบบปกติที่เราซ้อมตามโปรแกรมแล้วมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับที่เตรียมความพร้อมพิเศษ
ก็เราก็ต้องเพิ่มความแข็งแรงหน่อยครับก็ weight training หนักๆหน่อยครับ
ครับ ตอนนี้เต็ม weight ยังครับรุ่นนี้ รุ่นแบนตัมของ ONE Championship
เต็มเวทครับ เต็มเวทครับ
แบนตัมเวทก็ประมาณ144ปอนด์นิดๆก็พูดได้ว่าเราเป็นมวย
ครับ
weight นี้แล้วนะ
ครับ
ชกในพิกัดนี้ก็คือไม่เสียเปรียบใครละเต็ม weight เลย
ครับเต็มเวทครับ
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ครับรอนานมากแล้วก็ใจจะขาดแล้วอยากจะดูเหลือเกินคู่นี้
ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยติดตามนะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับขอให้โชคดีครับผม